สบายดีทุกคนมันนี้ AB และ FC หนาหักมัดสกุลทุกคนเนาะสีผ้ามาตากเครื่องให้เมียหน้หนี่คือหน้าที่ผัวที่ดีเนาะแต่ว่าก่อนที่ว่า AB บีจะไปตากเครื่องก่อ AB ก่อนก็เธอก็อภาภัยนงางอ่ะนะ f อหนาหักมัดสกุลทุกคนอีหลอกหน้งพนอะพอ AB บาลไปแดแล้วก็นะเบาลพกข้องแดปากพวกถอกแดเนาะเฮตุใครเอฟซีนี่อันที่ฮักฟังขนาดมันอันนาบอสักเกมปรนใดเนาะแต่ก็เอเบโรกะคอยถอยเถอะนมันเป็นนี่ยนาเนี่ยก็เอเบเป็นคนส่งเผาแล้วก็เป็นส่งทอราคูแล้วก็เบาลก็เคยแจกปรนใดเนาะคอนนี้ได้บอกเขาโทรไปมาเลยพลัดเกลียเข้าไปเลย่อยอะไรน่ะนี่คือตากเครื่องให้ลูกเมียเนาะแต่มีสุ่มเสือของเข้าแดนอันนี้ก็มากไปเลยมันก็ไม่ไดก Nếu đi có thể là thịt lắc trong căn đá này cũng có thể là thử cộng cái đó Thôi, giờ thôi mình bán phát đây rồi Này, ở đây có AB này mà vẫn mà Còn sĩa của AB này xịn có thể chắc Này, xuất sản này, nhanh để chắc này, nào, nó vẫn luôn Mà nhìn này nó có vật dựng dựng nhau nhau à Toàn kề có AB kề, toàn sắc có AB sắc จับจับว่ได้ละเมื่อคืนก็มาต้องจับโอ้เมื่อเมื่อคืนจับได้เมื่อเวนก็จับได้แล้วว่าสิเป็นยังเขาบ่ถือกันแล้วสมัยนี้นะบ่บ่บ่ถือแต่คืออันนี้แฮกแฮกเบย์หักไรเยาหักเมียเหรอขอบใจแน่แฟนเนาะอืมก็ขอบใจไล่ไร่กางเกงในเม่นสักแล้วก็ยังเหม็นอยู่ หอมก็สักแลกว้วก็หอมจะเด่วบอ่บ,อบอได้ยินอะเพลงอันเฮ็ดยังก็กูนี่สักเครื่องก็กูนี่เดนีมาตกเป็นเอบีแล้วกว็เอบี <c oughs> ก็ต้องห้องเพลงนี้เลยไปไ่้ไปตายอยู่นอกพี่นหองเอาบางที <c oughs> ไปเลยไปนี้เฮา đi hao tá tạ khương hao nó anh đi có hao à nào, anh này, lê, lê cả hao à hao ơi lăng bạc được mang này này vậy bên này, à? bên này cái gì ừ. là pin cái pin cái leo chào tự Hãy subscribe không คุณได้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตาาเห็นเนาะเก่อเป็นกาลังใจเหตุกาผ้าล่าหคือ่นองอันนี้แหละของแถมคุณได้ <laughs> อันนี้ตกมานี่มืนอนัน่นแหละมีบังหาบอกให้บอกเถิงเลยเหลื่องเรื่องเพศของมนษนษย์เนาะก็จะจักไม่ได้มาบุกวิญญาณกันเลยนะ สื้อมีแต่เสื้อเดียวกันคือกันมดเนี่เห็นเห็นผู้สาคนเเฮ้ยอย่ารักเบืองเนอ,เนอบองยนตากองวะเบองยานตะกองวะาาตากองก,ก็เป็นเมียซืหน่าเมียซืหนไปย่างยังไงยังไงก็เขาใส่ใส่แหงนักตาก่องตากของิอยาง นในทัพพุชงเดี๋ยวนี้เอบีแตกเครื่องเหลือมั้งล่นะเนาะนี่ตากเครื่องเหลือมั้งล่ะว,วันนี้เอบีอันน่ะสิบแปอันน่ะปูบวงังแปบงบวังนอนเนะาะไอไข่เมียภรรยาอาทิหักไปปูบวังนอนก่อนไปแปบงบวังนอน มินี้เทคนิคที่ควรที่ดีของเมียมือเดียวสิ็เด้เอาใจได้มือเดียวเสร็จเด้มาล่ะอยู่แบงนางไปสบายสบายไปเนาะไปเถอะไปอันน่บังอยู่บังนอนอ่ะบังนอนเอบีไปเนี่ยไหนต่อทุกคนเขามาหอกอันน่ะในเฮือนอยู่ในเฮือนอยูในเงินกับเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เป็นหองหองเทพดาดอะไรเฮือนพระเพื่อนพระ ก็ทงนี้นเป็นลบียนบียงเวัเน้อาท่าาไปแป้งบ,น,บน,นอนนเนาะเปี้มอนี้เนเบีเอบใจดีมืนีนะใจดีเป็นคอ,อนเทนต์คอนเทนคอนเทนต์คอนเทนต์เปร์คอนเทนต์คอนเทนต์เป็บ่อนนอนก่อนแป้งนนนะบ่อน,บนนอนเลย กับประมาณนี้แหละบนนอนคนทุกคนยากก่อเฮือนกระเศร้าเข้าก็ซื้อเฮือนกระเศร้าเฮือนกับยังบ่มีอยู่เทอรออันนี้ก็เฮือนข้าเจ้าเศร้าโยนไปยยนไปอะไรกับเอบีเอบีนี่สุขอนฮักเนี่ยได้พี่อเปล่ ทุกคนฮักน้องกันดาเอบีก็เลยย่องให้ทุกอย่างนะเขาว่าแบงค์เหลืองคู่กันนี่แบบว่าเขาอยู่ในการนี้บ่จังเป็นจองรังเกียรกันเหมือนเดิมหองแบงเปิดเตือนได้ก่เบิ่์แยงในการแต่นะเขาเออเบียกเออเหลืองเบียกนี่เขาก็ซอยๆกันไปมันจะเอบีทางของประเทศเอบีว่าทางของประเทศให้น้องดาเพิ่งเหตุนะ วันนี้บุค่อยมีรถแปลงก็ต้องให้อบีแปลงบนนอนแล้วก็ซักเครื่องให้น้องดาวันนี้นะเป็นกี่าร์หรอ <laughs> เป็นกีา่าร์เป็นอะไรเป็นแป้งมาเลยนะ อย่างนี้เห็นเอบีเอบีะนาซีอะนาหน้าตาีฮคืออะนากักแก่ก่อนเอบีก่อนอะนามีความู้มีติดอยู่เนอพี่น้องเวลาอยู่ในกันเพื่อได้เด็กอยู่ในกันมีความสุขอยู่นเอบีนะบพแา่เมนมนองดาซีเก่าอยู่ในเอบีว่ะเอเวอเอบีสิทุกาะเป็นนี่พี่น้องเอ้กู้ชาย ทุกคนบทั้งพวกผวิธีแตลงบอนก่อนต่อนนี้คือเบที่ไหนคือเบอรที่ไหนคือเบอรที่อันนี้ปางอยู่ขึ้นขึ้นขง้งแรกแตลงบอ,งองลนอนครั้งแรกจะได้แปลงตลอดแต่น้องเราก็หาเบาไปนี่ขอ,ขอน,นค,คว้านาฬิกาสิบสี่กุญธาเก๋อเนี่ยอยู่นี่เ,เห็นตันเดียวนี่แหละควงควัน,นเลยแล้วพี่น้องโอเคทุกคนก็ ม,นนกกมือนี้ก็เอบีก็มีเบียกประมาณอเนางนั้น1ยอ่ะน,น้อยนึงจิ้วแค่ดูแทเถอะนึ <c oughs> <c oughs> ่งข้อขวัญแต่ฮ็ดทุกมือมันจะจิ้วให้ทุกมือแหละเอาสันรัคทีนี่ก็ผมมียัางไรเนาะเรื่องกะละเทศะมาเราขอขะเนาะแต่ก็เนี่ยได้ขอบขอมใจที่เอฟซีเบิ่งตนจนจบหบมเนาะ อยากให้ AB ไปเฮกเหลืองได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิเ่งกแถวไอเหลืองใด้ AB เฮกได้ AB ก็สิไปเฮกห้เบิ่งเนาะพี่น้องจังหวะคิดนี้ก็สบายดีบ๊ายบาย